มีอาชีพเสริมรายได้ขึ้นอ้าวทีนี้ ถึงเวลาเขียนแล้วนะบทบาทหน้าที่ของท้องถิ่นมีอะไรบ้างไปให้ทันก็แล้วกัน หนึ่ง สอง สาม จัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นของตัวเอง เหมือนเมื่อกี้นี้ยกตัวอย่าง หัวหินเมืองในฝัน มันเป็นโครงการพัฒนาขึ้นมานะ ในแต่ละท้องที่จะส่งเสริมในเรื่องของอะไรก็ จัดทำโครงการคิดแผนล่วงหน้า นะไม่ใช่คิดคนเดียวคิดหลายๆคน คนในท้องถิ่นแถบบ้านเราไม่ได้มีดอกกระเจียวแต่มี สับปะรดเนี่ยเยอะมากทำยังไงถึงจะดึงดูดนักท่องเที่ยว เปล่าขึ้นป้าย ใหญ่เลย อิ่มละห้าสิบ เข้าไปนักท่องเที่ยวเข้าไปอิ่มหนึ่งห้าสิบบาท ห้ามเอาใส่กระเป๋ากลับบ้านสับปะรดให้ทานได้อย่างเดียวดีไหม อ่าดี ครูอยู่ข้างๆคุณครูก็จะทำที่จอดรถ จอดครั้งละสิบบาท นะครูก็มีรายได้เธอก็ขายสับปะรดครูก็ ก็จอดรถ อย่างนี้นะในท้องถิ่นต่อไปอันที่สอง ท้องถิ่นต้องทำนะคะจัดให้มีและบำรุงรักษาทางบกทางน้ำทางอากาศคงไม่ต้องไปปัดฝุ่นนะนะ เออคงไม่ต้องเอาพัดลมขึ้นไปเป่าหรือไปดูดฝุ่นอะไรนักเรียนก็จัดให้มีและบำรุงรักษาทางบกทางน้ำ อันไหนไม่มีก็ให้มี อันไหนมีแล้วก็บำรุงรักษา ถ้ามันเป็นหลุมเป็นบ่อก็ไปทำไม ขุดเลยเหรออืม ขุดแล้วทำนาเลยใช่ไหม ก็กลบให้ดีก็แล้วกัน อ้าวเรียบร้อยตรงนี้เข้าใจไหมคะตรงนี้เข้าใจนะต้องมีนะท้องถิ่นต้องดูแลเรื่องเหล่านี้ นะ อ้าวต่อไป ต่อไปเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง สิ่งก่อสร้างสาธารณะในท้องถิ่น ในท้องถิ่นของเราไม่มีน้ำประปาใช้ ก็ต้องสร้างขึ้นมา ให้งบประมาณจัดสรรงบประมาณสร้างประปาหมู่บ้านประปาท้องถิ่น สร้างถนน ศาลา สนาม กีฬา อะไรอย่างเงี้ย วัดนะนะ มันเป็นสร้างด้วยแรงศรัทธา สุทนต้องไปสร้างเองแล้วแหละ นะ อันนี้สิ่งก่อสร้างสาธารณะที่เราใช้ร่วมกัน ในท้องถิ่นมีประโยชน์ด้วยกันใช้ด้วยกัน สร้างสิ่งก่อสร้างสร้างศาลาสร้างหอสมุด มีไหมหอสมุดมีไหม ที่อ่านหนังสือพิมพ์มีไหม ไม่มีมีหรือไม่มี บริเวณที่ให้ข่าวสารความรู้มีไหม ที่ประชุมลูกบ้านหมู่บ้านในศาลาประชาคมแถบแถบในชุมชนมีไหมคะ เขาไม่ได้มีไว้เพื่อให้ใครไปนอนเล่นหรือให้มาจอดรถเขามีไว้เพื่อให้ทำไม คนในท้องถิ่นมาใช้ประโยชน์ร่วมกัน ถ้านายภาคภูมิจะแต่งงาน ก็คงให้ไปแต่งงานศาลาประชาคมนั่นแหละ เออ แต่ถ้าสุทนเกิดเสียชีวิตขึ้นมา เอาไปไว้ศาลาประชาคมได้ไหม ไม่ได้ต้องไปไหน วัดเพราะนั้นอยู่ให้ดีอยู่ให้ดี ต่อไปข้อที่สี่ อยู่ให้ดีนะ ส่งเสริมให้มีการลงทุนในท้องถิ่น ส่งเสริมให้มีการลงทุนในท้องถิ่น เป็นยังไง ฝึกหาอาชีพ ใช่ฝึกไหม ส่งเสริมให้มีการลงทุนยกตัวอย่างเช่น ในหมู่บ้านของเราเนี่ยไม่ใช่ฝึกอาชีพนะอันเนี้ยหมายความว่าในหมู่บ้านของเราหมู่บ้านหนองพันพุกเขาเสวยราช ง่ายๆตอนเนี้ย รถที่จะไปเที่ยวตลาดน้ำหัวหินเนี่ยต้องผ่านบ้านครูแน่ๆครูจะเปิดร้านและขายกาแฟริมทาง นะ เจอร้านกาแฟริมทางแล้วแวะด้วยนะเผื่อจะเจอครูยืนอยู่เจอชยพัฒน์กำลังชงกาแฟ เออนะ อ่า ท้องถิ่นก็จะประชาสัมพันธ์แล้วตอนนี้หมู่บ้านเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้เราควรทำอะไรใช่ไหมคะอืมเอาต่อไป อันที่สอง เฮ้ยอันที่ห้าพูดผิดแล้ว ส่งเสริมการฝึกอาชีพ ส่งเสริมการฝึกอาชีพในท้องถิ่น ทำขนม บ้านเนเน่ทำขนมขายอยู่ตลาดน้ำชนันทิดา เดี๋ยวครูจะไปฝึกขายไปฝึกทำขนม นะไม่ต้องรอบ้านเนเน่มาช่วยสอนกำนันประกาศแล้วใครจะ ฝึกอาชีพทำขนมไทยบ้างให้ไปลงชื่อ คุณครูก็ไปลงเหมือนกันแหละแล้วก็ไปลบออก เขาฝึกวันเวลาราชการ เออครูก็อยากมีอาชีพเสริมถูกไหม ครูก็เลยบอกว่าถ้ามีการอบรมแบบนี้นะฝึกอาชีพที่ครูพอทำได้เนี่ยถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยบอกด้วยครูจะไปลงชื่อ นะจะไปฝึกกับเขาอันนี้แหละท้องถิ่น หรือในเขตเทศบาลก็เหมือนกันเขาก็จะประกาศ นะประกาศให้ผู้คนที่ยังว่างอยู่หรือมีความรู้หรือใครอยากจะมีอาชีพใหม่ๆนะ ก็ให้ไปสมัครได้ต่อไป ส่งเสริมการท่องเที่ยวในท้องถิ่น นักเรียน เอ่อเราต้องยอมรับในปัจจุบันนะ รายได้หลักของประเทศที่สำคัญอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการท่องเที่ยว นะในเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะเมืองไทยหรือประเทศไทยเนี่ยเป็นเมืองน่าอยู่ มีบรรยากาศอากาศดีนะมาหนึ่งมาหนึ่งครั้งสามารถเที่ยวได้หลายรูปแบบ จะลงทะเลจะขึ้นป่าจะไปอยู่เขาก็ได้ แล้วการเดินทางก็สะดวก นะผู้คนน่ารักยิ้มทั้งวัน ยิ้มแบบอะเอะอะอะไรก็ยิ้มยิ้มยิ้ม นะ ยิ้มทั้งวันเลย นะแล้วก็อัธยาศัยใจคอดีเขามาอยู่แล้วเขามาเที่ยวแล้วเขารู้สึกปลอดภัยแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยบ้านเรามี มีประเพณีมีวัฒนธรรมที่หลากหลาย มีทุกฤดูกาล นะถึงไม่มีก็จะจัดให้มีเพราะเราทำไมคะส่งเสริมการท่องเที่ยว นะบางประเพณีบางรูปแบบเราอาจจะทำในอดีตในปัจจุบันเนี่ยมันหดหายไปมันกลืนหายไปเราก็กลับมาทำไมคะฟื้นฟูใหม่ นะ ยกตัวอย่างเนี่ยอย่างเห็นในภาพเนี่ย นะเขาก็ส่งเสริมการท่องเที่ยว นะบ้านเรามีอะไรเราไม่ต้องลงทุนเยอะ เพราะสิ่งที่เราจะทำเนี่ยเรามีอยู่แล้วไหมคะ เรามีอยู่แล้วนะเพราะนั้นท้องถิ่นก็ต้องส่งเสริมในเรื่องนี้ การท่องเที่ยว นักเรียนเคยเห็นบ้างไหม เคยนึกออกบ้างไหมว่าในท้องถิ่นเขาทำหกข้อนี้มาหรือยัง เคยแล้ว ธิดารัตน์ บ้านธิดารัตน์ทำข้อไหน ที่เคยเห็นข้อไหนคะ ข้อไหน บอกครูสิ หืม มีครบกี่ข้อมีกี่ข้อ เกือบทั้งหมดใช่ไหมคะเกือบทั้งหมดข้อไหนที่ไม่มี อลงกรณ์อลงกรณ์ข้อไหนที่ไม่มี อลงกรณ์ดูตัวเองด้วยนะ ข้อไหนที่ไม่มี คุณครูพูดไปทั้งหมดกี่ข้ออลงกรณ์ หกข้อนภัสข้อไหนที่ในชุมชนของนภัสทำแล้วบ้าง ข้อไหนคะ ถือไมค์ข้างหลังไมค์อยู่ข้างหลังเอาไมค์มาไว้ตรงข้างสองคนเลยแล้วก็ตอบคุณครูนภัสขยับมาอีก อืม อ่าขยับมาขยับมาเอาหน้าออกมาจากให้ถึงจอทีวีอ้าวตอบ ขยับหน้ามา ในท้องในชุมชนของนภัสทำอะไร ข้ออะไรคะ
ส่งเสริมการท่องเที่ยวครับ
ส่งเสริมการท่องเที่ยวเขาทำโดยวิธีไหน
ทำ สร้างที่ท่องเที่ยวครับ
สร้างแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
ทำอะไรคะ
สร้างสถานที่ท่องเที่ยว
สร้างที่ท่องเที่ยวสร้างอะไรล่ะ
สร้างต้นไม้สร้างน้ำ
สร้างต้นไม้สร้างน้ำ เอาให้แน่เอาให้แน่ใช่ไหม อ้าวเคยบอกว่าสร้างต้นไม้สร้างน้ำอลงกรณ์บ้านอลงกรณ์ทำอะไรบ้างในหมู่บ้าน ทำข้อไหนเอาเอาไม้ให้อลงกรณ์ อ้าวเชิญ
ส่งเสริมการ
ทำข้อไหนเอ่ย
ส่งเสริมการท่องเที่ยวในท้องถิ่นครับ
ส่งเสริมการท่องเที่ยวในท้องถิ่นนี่นึกจะยืนก็ยืนเลยนะเนี่ยนะ ส่งเสริมการท่องเที่ยวในท้องถิ่นทำอะไรคะ
จัดทัศนศึกษาให้คนดูมาดูกันครับ
อ๋อจัดทัศนศึกษาให้คนมาดูงาน
ครับ
จะจัดไปหรือจะจัดมา
จัดมาครับ
จัดมาอ๋อจัดมาอ่าเอานั่งลง นั่นแหละเอาไม้วางไว้ตรงนั้นนะเอาข้อต่อไป ข้อต่อไปข้อที่ ข้อที่เจ็ด ดูให้ดีนะว่าในท้องถิ่นมีไหมส่งเสริมด้านการศึกษา ศาสนา ศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ดูจากภาพเนี่ย ที่ซ้ายมือน่าจะเป็นภาคอะไร มโนรา ใช่ไหมโนราหรือมโนราภาคใต้อ้าวอีกซีกหนึ่งทำอะไรขวามือทำอะไร ทอผ้า นะ จริงๆแล้วเราเคยเห็นแต่ใครผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ใหญ่ทอผ้าพื้นเมืองใช่ไหม นะเขาบอกว่าถ้าไม่สั่งสอนลูกหลานถ้าไม่ให้ลูกหลานฝึกสิ่งเหล่านี้มันก็จะหายไปเพราะฉะนั้นเขาก็เลยส่งเสริมในเรื่องเหล่านี้เกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่น บ้านเรามีไหมทอผ้า ยังไม่มีแต่บ้านเราต้องหัดทำอะไร ทำไร่สับปะรดให้เป็นกวนสับปะรดให้เป็น ต้องทำปลาเค็มให้ได้ นะตากปลาเค็มเป็นไหม ลงทะเลจับหอยจับปูจับกุ้งได้ไหม ได้ไม่ฉะนั้นก็ต้องขึ้นไปเก็บผักผลไม้ที่ป่าละอูได้ไหม ทำไร่สับปะรดเป็นไหมคะ ต้องทำต้องฝึกนะอันนั้นคือท้ายๆทีนี้ด้านบน ท้องถิ่นต้องส่งเสริมด้านการศึกษา ศาสนาเขาก็ต้องจัดอะไรคะการศึกษาให้ใคร ให้เด็ก มาลงที่เด็กอีกแล้วใช่ไหมคะ แล้วเด็กก็ไม่อยากจะรับใช่หรือเปล่า เบื่อครูเด็กก็เลยไม่รับอบต.ท้องถิ่นเขาก็จัดมาช่วยดูแลช่วยส่งเสริมอันนี้รวมไปถึงเด็กที่ก่อนวัยเรียน หรือผู้มีนี่มีอะไรนะความพิการอะไรแบบนี้เขาก็จะส่งเสริมในเรื่องศาสนาประเพณีวันสำคัญต่างๆท้องถิ่นก็จะจัดขึ้นมานะคะก็ให้ประชาชนในท้องถิ่นนั่นแหละเข้ามามีส่วนร่วมนะอันนี้เป็นการส่งเสริมด้านการศึกษาศิลปะ วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น เมื่อกี้ส่งเสริม คราวนี้ดูแลและบำรุงรักษา การละเล่นผีพุ่งใต้ หายไปหรือยัง ยัง ยังอยู่จะได้ดูเมื่อไหร่ ที่หัวหินนี่จะได้ดูเมื่อไหร่ วันอะไรคะ วันสงกรานต์นะวันสงกรานต์นักเรียนเห็นไหมต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นวันเข้าพรรษาออกพรรษาเขาจะมีประเพณีวัฒนธรรมที่ที่แตกต่างไปเป็นของแต่ละท้องที่แต่ละถิ่น อย่างเช่นประเพณีแห่ผีตาโขนเนี่ยก็ต้องไปที่จังหวัดอะไรจังหวัดเลย นะจังหวัดเลย อืมประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุนักเรียนก็จะต้องไปไหน นครศรีธรรมราช ใช่ไหมคะถ้านักเรียนจะไปลอยหรือจะไปไหลเรือไฟนักเรียนก็ต้องไปที่ไหน ไหลเรือไฟจังหวัดที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง ถ้านักเรียนจะไปลอยกระทงสายนักเรียนจะไปที่ไหน จังหวัดตาก ถ้าไปลอยกระทงสวยงามต้องไปที่ไหน สุโขทัยถ้าลอยกระทงแบบทะเลล้มคว่ำล้มหงายไปลอยที่ไหน เออมาลอยที่หัวหินได้ ใช่ไหมกระทงสนุกมากเลยเวลาคลื่นมามันก็ลงแล้วมันก็ลอยขึ้นมาใช่ไหมคะเอออันนี้เป็นเป็นอะไร สิ่งที่ท้องถิ่นจะต้องจัดการดูแลและบำรุงรักษาเอาไว้ นะนอกจากนี้ที่หัวหินเนี่ยยังมียังมีการละเล่น เขาเรียกผีอึ่งอ่าง เออเคยได้ยินไหมผีอึ่งอ่างเราไม่เคยได้ยินแต่มันจะย้อนกลับมาเขาดูแลอนุรักษ์ไว้ เอากลับมาเล่นใหม่ในวันสงกรานต์ก็จะมีผีอึ่งอ่างอย่างสุทนเนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ย คุณสุทน เขาก็เอาสุทนเนี่ย อ่าอะไรนะนุ่งผ้าคาดเอวอะผ้าขาวม้า เหมือนจงกระเบนอะคาดเอวแล้วก็เอาน้ำมันทาเอาทำให้ตัวเปียกๆตัวก็จะดำอยู่แล้วแบบนี้นะก็จะตัวดำเลื่อมเลยแล้วก็เอาสุทนเนี่ยเข้าไปนั่งในอ่าง ในอ่างน้ำอ่างกะละมังอะใหญ่ๆเอาใหญ่ๆสุทนตัวใหญ่ แล้วก็จุดธูป ให้ผีอึ่งอ่างเนี่ยเข้านะเออแล้วผู้คนก็จะมาหยอกล้อกับอึ่งอ่างที่อยู่ในกะละมัง นะอันนั้นเป็นการละเล่นนะ พอเห็นสุทนเหนื่อยแล้วเนี่ยเขาก็ให้อะไรคะเชิญออก เหมือนบางที่บางท้องถิ่นเขาเล่นผีกะลาผีถ้วยแก้วผีครกผีสากอะไรอย่างนั้นนะ แต่ที่หัวหินเนี่ยเขามีผีอึ่งอ่าง นะที่นี่ <laughs> มีอึ่งอ่างเยอะตัวดำๆแบบนั้นนะนะ นะอันนี้ก็ท้องถิ่นก็ต้องทำไมคะอนุรักษ์ดูแลไว้บำรุงรักษาให้คงอยู่ดูได้เมื่อไหร่ สงกรานต์สงกรานต์เดี๋ยวถึงข่าวประเพณีวัฒนธรรมเราจะเอาภาพมาให้ดูอ้าวต่อไปต่อไป ต่อไปข้อที่ ข้อที่เก้า พูดง่ายๆท้องที่หรือท้องถิ่นต้องจัดให้มีที่ อะไรนะสาธารณะนะ พักผ่อนหย่อนใจ อืมที่เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรปอดใช่ไหม อืมปอดมีสถานที่ที่มีอากาศดีๆสวนสาธารณะเอาไว้วิ่งออกกำลังกายยามเช้ายามเย็นหรือจะไปเต้นฮูลาฮูปก็ได้ อืมอะไรอีกอะ เต้นแอโรบิกนะ ต้องมีจัดให้มีนะคะ เรามีไหมหัวหินมีไหม มี มีที่ไหน สวนสาธารณะโผนกิ่งเพชร สวนสาธารณะที่อยู่บนเขาหินเหล็กไฟเคยขึ้นไปออกกำลังกายไหม อืม นั่นแหละอากาศดีมาก ริมทะเลได้ไหมไปวิ่งอยู่หาดทรายได้ไหม ได้ไม่ได้ได้ ระวังตกหลุมทรายก็แล้วกัน อันนี้อันนี้เข้าใจนะ ข้อที่เก้าต่อไป เยอะนะวันนี้เยอะ ส่งเสริมประชาธิปไตยในท้องถิ่น ส่งเสริมประชาธิปไตยในท้องถิ่นการเลือกตั้ง นะต้องให้ความรู้ท้องถิ่นต้องให้ความรู้ นะจัดระเบียบจัดสถานที่ นะอย่างโรงเรียนของเราเนี่ยพอถึงการเลือกตั้งระดับชาติหรือระดับท้องถิ่นก็จะมีมี จะใช้สถานที่โรงเรียนเราเป็นเขตเลือกตั้ง ถึงสามเขตด้วยกัน นะ โรงเรียนของเราก็เตรียมให้เด็กรู้จักเหมือนกันก็โดยการเลือกตั้งประธานนักเรียนต่อไปข้อสิบเอ็ดป้องกันและระงับโรคติดต่อ มีเยอะมีเยอะ ก็เยอะอะ เอ่อที่ที่แยกเป็นข้อย่อยๆอย่างนี้ต้องการให้เด็กๆดูภาพจะได้ ดูแต่ตัวหนังสือก็ไม่ค่อยอยากจำเท่าไหร่ นะ อันนี้ฉีดอะไรคะ
ฉีดยุง
ฉีดยุง
ฉีดโรค
ต่อไปส่งเสริมสุขภาพอนามัยและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน เดี๋ยวนี้เขามีโรงพยาบาลสุขภาพ เอออนามัยของตำบล นะเคยดูโทรทัศน์ไหม เออ นะอันนี้แหละคือการส่งเสริมอนามัยดูแลสุขภาพที่กำนันเขาประกาศบอกว่าให้ไปตรวจนั่นแหละเขาให้เขาไปตรวจโรงพยาบาลสุขภาพประจำตำบลนั่นแหละ อืมแต่ไม่เป็นไรครูตรวจแล้ว ครูก็เลยไม่ไป ถ้าเป็นก็ตายเลย อันนี้เขาจะมาตรวจเยี่ยมผู้เฒ่าผู้แก่เด็กมาหยอดโปลิโอมาฉีดวัคซีน อืมมาถอนฟันขูดฟันครอบฟันอุดฟัน ทำให้หมด อันนี้ข้อที่เท่าไหร่ละสิบสองคุณครูมีสิบห้าข้อเนี่ย เหลืออีกสามข้อ น่าจะเป็นเรื่องอะไรบ้าง ข้อสิบสามก็คือในเรื่องความสงบเป็นระเบียบในท้องถิ่น ดูแลความสงบความเป็นระเบียบในท้องถิ่นเหมือนที่เขาบอกนั่นแหละรู้เบาะแสโปรดแจ้งว่าไม่มีใครเสพยาเสพติดหรือมีไว้ขายหรือมีไว้ครอบครอง เพราะว่าถ้าคนในหมู่บ้านติดยาเสพติดหลายคนเป็นจำนวนมากบ้านเราจะสงบไหม ไม่ นะมีโจรขโมย รักษาความเป็นระเบียบ ถังขยะเก็บขยะ ตรงนี้ได้แล้วต่อไปข้อสิบสี่ ตอนนี้เกียร์ห้าแล้ว เรื่องของสิ่งแวดล้อม นะตรงนี้ ไม่ต้องพูดแล้วนะเขียนอย่างเดียว แต่มันเป็นเรื่องใหญ่นะเรื่องสิ่งแวดล้อมใช่ไหม เรียนมาก็เยอะปฏิบัติซะบ้างก็ดี ครูทราบว่านักเรียนทุกคนนะรู้หมดทุกเรื่องทราบทุกเรื่อง แต่ไม่เคยปฏิบัติ ยังทิ้งขยะบนถนนเหมือนเดิม ใช่ไหม อืมนอกจากจะทิ้งเมื่อไหร่ก็ทิ้งอันนั้นแหละเรียนไว้ก็ไม่มีประโยชน์ไม่ได้ปฏิบัติจริง นะ ถ้าคนไหนรู้ตัวเอาขยะเก็บใส่กระเป๋าตัวเองแล้วพอเจอแล้วค่อยทิ้งเนี่ยแสดงว่ายอดเยี่ยมมาก แต่ส่วนใหญ่เขาก็ทำกันอย่างนั้นนะใช่ไหม เขาไม่ทิ้งส่งเดชบนถนนบนในป่าเห็นป่ารกๆทิ้งขยะเลยดีไหม โอ้โหยิ่งร้ายใหญ่เลย แสดงว่า เรียนไปเนี่ยไร้ประโยชน์มากไม่ปฏิบัติตามเลยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ตอนนี้น้ำท่วม ทุกท้องที่ทุกถิ่นเขาก็ช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่ อันไหนที่ยังไม่ท่วมก็ป้องกันไว้ก่อนเอากระสอบทรายมาวาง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 ไว้ นะ ทำคันกั้นน้ำนะป้องกันแต่ในเมื่อมันท่วมแล้วก็ต้องส่งอะไรไป ส่งเรือส่งคนไปดูแล มันท่วมแล้วยังจะส่งน้ำอีกเหรอ อันนี้นะคะทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ท้องถิ่นเนี่ยต้องทำให้กับให้กับผู้คนเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นการ ดูแลในเรื่องสาธารณประโยชน์ของคนทุกคนที่พึงได้รับนะคะแล้วงานเหล่านี้เป็นงานที่ทำไมคะ เออเป็นงานที่แบ่งเบาภาระของรัฐบาลเพราะสิ่งเหล่านี้ที่เขาทำเนี่ยเขาก็ได้นโยบายแล้วก็ได้งบประมาณมาจากส่วนกลางคือรัฐบาลแล้วก็มาบริหารจัดการให้เหมาะสมกับท้องถิ่นของตัวเองนะคะทีนี้จะถึงคราวแล้วที่เราคนในท้องถิ่นก็จะช่วยกันปฏิบัติสิ่งตรงนี้ให้ถูกต้องแล้วพร้อมกับช่วยตรวจสอบดูแลนะคะผู้ที่ทำหน้าที่บริหารว่าโปร่งใสยุติธรรมหรือไม่นะคะวันนี้หมดเวลาก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ